สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคเช้าครับ นี่อาทิตย์นี้เดินขี้เหร่มากนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับเดินขี้เหร่จริงๆนะครับ ก็ถ้าชอบฟังการโม้ฟังผมก่อนนะครับ ฟังมาก่อนแล้วก็จะตามหรือไม่ตาม ก็แล้วแต่ท่านครับ เข้ามาดูเป็นแนวได้ครับ เข้ามาดูเป็นแนวได้ครับ โอเคครับ มาฟังวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ วันนี้วันที่สามสิบสงสัยออกสามสิบแน่สงสัยออก สามศูนย์ศูนย์สาม หกสี่ โอเคครับ เช้านี้เปิดที่ลบนะครับ เปิด เจ็ดแปดเก้า ลบ ห้าสาม ถ้าเบื้องต้นสังเกตนี่เป็นกลุ่มเลขคี่นะครับ ซึ่งขาดหนึ่งกับเจ็ด ครับหนึ่งกับเจ็ด ซึ่งตอนนี้เช้าไม่ต้องไม่ต้องถามใครก็รู้ว่ามันไหลอะไรครับ เช้าไหลเจ็ดแปด นะครับบางครั้งมาคู่ บางครั้งมาทาง บางครั้งลากแตกนะครับ เอาง่ายๆคือเจ็ดแปดเนี่ยอาทิตย์นี้เดี๋ยวสักครู่นะ เจ็ดแปดลากแตกไปสองสามรอบ มีวันอังคารรอบเดียวที่เจ็ดแปด เจ็ดแปดแยกนะครับ นอกนั้นเจ็ดแปดมาคู่หมดเลย จะมาทางจะมาคู่หน้าหรืออะไรก็ มันไหลอยู่นะครับ ถ้าใครชอบเล่นเลขไหลลองพิจารณาเจ็ดแปดครับ ซึ่งมันขาด ซึ่งในเลขกลุ่มเลขคี่มันขาดเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งพอดีนะครับ ตรงกับเจ็ดนะครับแต่ตัวส่วนตัวผม เปิดลักษณะเนี้ยเก้าสามสามเก้าเนี่ย เมื่อเมื่อวันพฤหัสเปิดแนวนี้ ปิดท้ายเจ็ดท้ายห้านะครับ ปิดท้ายเจ็ดท้ายห้า ซึ่งมันชนกันที่เจ็ดเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ซึ่งชนกันที่เจ็ดเหมือนกัน แต่ผมไม่ชอบไหลอ่ะ <laughs> นะครับ โอเค ผมฟังบอกตัวแปรแรกไว้นะ ตัวแปรแรกโอกาสที่เจ็ดยังจะมาเป็นไปได้นะครับ โอเค แต่ส่วนตัวผมผมชอบเก้าผมว่าท้ายเก้าท้ายสามยังน่าจะมานะครับ ยังน่าจะมาเป็นความคิดของผมเองนะ ศูนย์สาม ไอ้ศูนย์เก้า บางครั้งก็ลั้นแต่ผมผมยังลั้นทางสูตรของผมต่อนะครับ สี่เก้า เนาะ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่าน ตัวแปรแรกที่ผมพูดอาจจะมาก็ได้นะครับ โอเค ร้อยมาเจ็ดครับ ร้อยมาเจ็ด เนาะ มันเปิดเลี้ยงโอกาสเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ เบิ้ลนะครับ เบิ้ลกับเบิ้ลตัวเด่นคือ คือ สามสามเก้าเก้า นะครับ สามสามเก้าเก้า ชอบอยู่สองคู่ครับ ศูนย์เก้า มันเปิดในเมื่อมันเปิดพี่น้องใช่ไหม ศูนย์เก้า สามสาม ก็ สามเก้า ศูนย์สาม มันก็เป็นคู่ที่ผมจับไว้ด้วยเนี่ย <laughs> มันไม่ได้มีเพิ่มนะครับ สี่เก้าเก้าสาม นะครับ มันก็วนเนี่ยที่ที่เพิ่มมาไม่มีอะไรเพิ่มนะ มันก็วนอยู่ที่ผมจับที่ผมจับไว้หกหางนะครับ วันนี้มีเจ็ดหางครับ แถมคือแถมเบิ้ลสามสามเก้าเก้านะครับ สามสามเก้าเก้าเนาะ โอเคครับ ถ้าชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ ในเมื่อมันเดินไม่ค่อยดีก็ลองพิจารณาดูพี่แทนหรืออาจารย์ต้นกันก่อนก็ได้นะครับ เนาะ แต่เข้ามาดูผมเป็นแนวทางได้นะครับ แล้วก็สนับสนุนโฆษณาด้วยนะครับ <laughs> ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ